สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมมารับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมั่นใจเลยได้ว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทจำนวน สอง เดือนรวมทั้งสิ้นเป็น เจ็ดพัน บาทนะครับ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เตรียมตัวแย่งลงทะเบียนกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา ให้ดูนะครับว่าในการเงื่อนไขขั้นตอนสิทธิ์ในการลงทะเบียนมีอะไรบ้างนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปที่คำว่า อ่านข่าวที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะรอ หนึ่ง นาทีนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่งั้นท่านพลาดสิทธิ์แน่นอนนะครับ หลายคนไม่เข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรอนะครับ กดคลิกเข้าไปที่ ลูกศรชี้ตรงนี้เลยนะ ที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันไปพร้อมๆกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรอกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับ คร่าวๆ ใครที่ไม่เข้าใจอีกนะครับ ก็เดี๋ยวฟังคลิปวิดีโอนี้ แล้วยังไม่เข้าใจอีก กดคลิกเข้าไปที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ ผมทำเป็นบทความ อ่านให้เข้าใจได้ง่ายแล้วนะครับ ในการลงทะเบียนรับเงินตรงนี้ นะ โอเค เดี๋ยวมารับฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ <coughs> โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ เอ่อ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอระบบหลายๆระบบก่อนนะฮะ โอเค มาเจอกันอีกครั้งแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ ก็พยายามจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยอธิบายไปหลายคนก็ยังคง เอ่อ บางคนเข้าใจบ้าง บางคนเข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ยังคงไม่เข้าใจนะฮะ เรื่องของการใช้เงิน การลงทะเบียนเราชนะ และฉันจะต้องลงไหม ฉันจะต้องไม่ลง ฉันจะต้องเป็นยังไง ก็ยังคงสอบถามมาใน inbox เรื่อยๆนะครับ บางคนคือไม่ถามว่ามันคือหัวข้ออะไรก็เขียนมา ทำยังไงบ้าง ซึ่ง เอ่อ มันตอบค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าถามอะไร แล้วพอตอบไปเดี๋ยวก็ไปแคปแบบผิดๆไป แล้วก็ส่งต่อกัน ก็เดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดนะฮะ ก็เลือกวิธีการ เอ่อ ไลฟ์ให้ฟังแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้อาจจะมาประมาณสักสองทุ่ม ไม่รู้ว่ากลับบ้านกันหรือยัง หรือว่ายังคงทำงานอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ แชร์ให้คนที่อ่ายังคงไม่มีโอกาสได้ดูในตอนนี้เขาได้ดูกันนะฮะ ทำความเข้าใจง่ายๆ สวัสดีทุกๆคนนะฮะ ก็อะไรนะพี่หนูแก้ววง อ่ะ สวัสดีหลายๆคนนะฮะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกกี่วันล่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบ เออไม่ใช่ วันนี้ เออวันที่ยี่สิบเก้า แหม ลิ้นพันขออภัย ยี่สิบเก้า นะฮะวันที่ยี่สิบเก้าก็จะเข้าสู่โหมดของการลงทะเบียนเราชนะนะฮะสวัสดีครับเสียงชัดเจนนะฮะเสียงชัดเจนนะครับโอเคสวัสดีนะครับพี่สาวิตรีหอมใจพี่ประยูนนะครับสวัสดีทุกๆคนนะฮะข้อความตัวเล็กผมก็พยายามจะอ่านนะฮะแม้ว่าสายตาผมจะยาว ขออภัยนะฮะบางคนเนี่ย inbox เข้ามาแล้วเป็นข้อความตัวเล็กมากแล้วผมต่อตอบทางโทรศัพท์มือถืออาจจะตอบได้ลำบากภาษาอาจจะห้วนไปหน่อยไม่มีครับไม่มีจ๊ะไม่มีจ๋าขออภัยด้วยบางทีมันตอบเยอะนะฮะ พยายามจะตอบให้เยอะแต่ว่าบางทีบางข้อความเนี่ยตอบยากตอบลำบากและที่สำคัญก็คือว่าตอบไปกลัวจะผิดหรือบางทีจะแคปไปแล้วก็ไปส่งต่อก็ยิ่งจะผิดเข้าไปใหญ่ผิดความหมายใช้วิธีการไลฟ์สดแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะเราเข้าสู่โหมดนะเข้าสู่โหมดของเราชนะนะฮะเข้าสู่โหมดของเราชนะซึ่ง สิ่งที่ผมจะแนะนำนะฮะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะแนะนำก็คือว่ามันจะต้องมี แผนที่อ่ะผมใช้คำว่าแผนที่ละกันหรือว่าตารางนะฮะตารางที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจง่ายๆซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยทำตารางมาแล้วแล้วก็ผมก็โพสต์ไปแล้วแต่บางคนก็มีบ้างไม่มีบ้างถูกไหมฮะมีบ้างไม่มีบ้างอ้าวน้องแม็กว่าไงครับอ่ะบางคนมีบ้างไม่มีบ้างนะครับสิ่งสำคัญอ่ะน้องๆหนูๆหลานๆนะครับหรือว่าคุณพี่คุณน้องต่างๆนะฮะอยากจะอธิบายให้กับคนที่อายุคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาเข้าใจนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมแนะนำแล้วอยากจะให้ทุกคนมีหรือโหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ ไม่ชัดเลยค่ะอะไรไม่ชัดครับ มันออกจะชัดอยู่นะสัญญาณที่บ้านไม่ชัดเหรอครับหรือว่ายังไงโอเคเสียงชัดเจนไหมฮะเสียงชัดเจนไหมผมว่าเสียงก็น่าจะได้ยินชัดเจนนะฮะโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากที่มาบอกขอบคุณครับยินดีครับอ่าสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีคือตารางอันนี้ครับ เห็นไหมฮะหน้าตาตารางอันนี้เนี่ยที่ผมเอ่อโพสต์ไปในเพจ อ่าค้นก็ไปลึกๆหน่อยแล้วกันนะครับตารางอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีฮะ เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีนะครับตารางอันนี้มีกันหรือยังครับคุณพ่อคุณแม่มีกันหรือยังตารางอันนี้ อ่าเกี่ยวกับการลงทะเบียนเราชนะเป็นสิ่งสำคัญดูฝั่งนี้มันอาจจะกลับหัวไปหน่อยนะฮะอาจใช้ฟังเสียงไปบ้างดูภาพมีครับอ่ะหลายๆคนควรจะต้องโหลดเก็บเอาไว้ในมือถือเพื่อเตือนความจำนะฮะแล้วดูจากตารางจะเข้าใจง่ายดูจากตารางนี้จะเข้าใจง่ายเลยนะครับตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังแบ่งเป็นสามกลุ่มถูกไหมฮะหนึ่ง สอง สามล่าสุดแบ่งเป็นสี่กลุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าหนึ่ง สอง สาม สี่แบ่งกันยังไงบ้างอ่ะคุณพ่อคุณแม่มีไหมครับในมือถือลูกๆหลานๆโหลดกันเอาไว้ โหลดกันเอาไว้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะหยิบปากกาก่อนอืม ขอใช้อ่ะปากกาน้ำเงินและ ปากกาแดงครับอ่า ปากกาแดงละกันอ่ะปากกาแดงจะเห็นง่ายรับชมอยู่สวัสดีครับอ่ะโอเคเรามาอธิบายให้เข้าใจคุณพ่อคุณแม่จะได้อธิบายอาจจะกลับกลับหัวไปบ้างนะผมไม่รู้โปรแกรมมันเป็นยังไงบ้างอ้าวอธิบายทีละกลุ่มทีละก้อนบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีสี่กลุ่มนะฮะมีสี่กลุ่มแต่ในตารางเนี่ยเราจะเห็นแค่สามกลุ่มนะครับสี่กลุ่มอ้าว คุณมีบัตรคนจนไหมอ่ามีคุณอรไทยบอกมีแล้วนะคะหลายคนบอกมีแล้วซึ่งมีตารางเนี้ยมันจะช่วยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเวลาหรือ timing ของเราที่เราจะทำอะไรในแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างสิ่งสำคัญคือต้องมีตารางนี้นะครับถ้าเราจะทำหรือว่าได้รับเงินเยียวยาชัยชนะรอบนี้อาจจะดูแบบแบ่งกลุ่มแล้วก็ดูซ้ำซ้อนไปหน่อยแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีอ่ะพอมีแล้วใช่ไหมครับโอเคมีแล้วถ้าสมมุติว่าคุณ อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนซึ่งคืออันนี้ฮะนี่บัตรคนจนเห็นไหมฮะสัญลักษณ์ของบัตรคนจนเขาจะบอกเอาไว้เลยก็จะดูตารางนี้ง่ายๆครับคุณพ่อคุณแม่คุณอยู่ในบัตรคนจน ประกันสังคมมาตราสามสิบสามเป็นเกษตรกรหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มีบัตรคนจน คุณได้เยียวยานะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เยียวยาใช้คำนี้แล้วกันนะครับทำยังไงได้บ้างนี่ไงตารางก็บอกแล้วถูกไหมฮะบัตรคนจนต้องลงสมัครต้องอะไรไหมไม่ต้องฮะบัตรคนจนเสร็จปั๊บ นี่ฮะวันที่ห้ากุมภารับเงินก้อนแรกทันทีถูกไหมฮะตารางทำออกมาง่ายจะตายครับนี่ฮะบัตรคนจนคนที่มีบัตรคนจนเห็นไหมฮะบัตรคนจนถ้าคุณมีบัตรคนจนแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่มาตราสามสิบสามที่มีรายได้น้อยหรือจะเป็นเกษตรกรหรือจะอะไรแต่ถ้าคุณมีบัตรคนจนก็แล้วแต่ ถูกไหมฮะบัตรคนจน ห้า กุมภาพันธ์ อ้าวหลายคนบอกไม่มีไม่มีรีบไปดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดหรือว่า save เอาไว้ ผมมีไว้ให้ในหน้าในเพจของผมไปดูได้นะฮะมีอันเนี้ยสำคัญแล้วดูง่ายมากหลายคนไม่มีรีบมีนะครับบัตรคนจนเสร็จปั๊บเขาจะบอกเลยห้ากุมภาพันธ์คุณรับเงินได้เลยฮะก้อนแรกถูกไหมฮะนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกไว้ว่าห้ากุมภาพันธ์ก้อนแรกก้อนแรกแล้วเขาจะมีแยกให้ด้วยคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับคุณพ่อคุณแม่ดูครับเขาจะมีก้อนแรกคือคุณจะได้ หนึ่งบางส่วนจะได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทบางส่วนจะได้เจ็ดร้อยบาทแล้วนี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหมถูกไหมถูกไหมอ้าวไม่มีรีบโหลดครับไม่มีรีบโหลดถูกไหมฮะเงินจะเข้า ห้ากุมภาแล้วจะแต่ละอาทิตย์ก็จะโอนเข้าไปทุกวันศุกร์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  เขาจะบอกให้เลยทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ก็จะได้นี่เห็นไหมพอต่อไปสิบสองกุมภา ก็จะได้แล้วถูกไหมฮะและเขาก็จะบอกเลยว่าทุกวันศุกร์ที่ สิบสองศุกร์ที่ยี่สิบสองศุกร์ที่สิบเก้าศุกร์ที่ยี่สิบห้ากุมภา แล้วก็ห้า สิบสอง ยี่สิบอ่าสิบเก้า ยี่สิบหกมีนาคมนี่ฮะเขาจะบอกรายละเอียดคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนเลยนี่เห็นไหมฮะเขาจะบอกชัดเจนเลยครับว่า วันไหนทุกวันศุกร์คุณจะได้เงินอ้าวได้เงินเท่าไหร่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทในบางกลุ่มและเจ็ดร้อยบาทในบางกลุ่ม ถูกไหมฮะ แล้วคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องใช้เงินให้หมดสุดท้ายเลยสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สำหรับบัตรคนจนถูกไหมฮะเคลียร์นี่เห็นตารางกระทรวงการคลังทำมาให้ง่ายมากเลย อ่าหลายคนไม่มีบัตรคนจนรอกลุ่มต่อไปเห็นไหมฮะบัตรคนจนบัตรคนจนก็จะได้แบบนี้ง่ายมากครับคุณก็จะรู้ตารางชีวิตคุณว่าคุณมีบัตรคนจนนะมีบัตรคนจนอ่าเงินได้ก้อนแรกเลยนี่มาแล้วก้อนแรกแล้วก้อนต่อไปคุณจะได้ทุกวันไหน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 คุณพ่อคุณแม่อ่าคนที่มีบัตรคนจนดูฮะคุณอยู่กลุ่มนี้อ่าบัตรคนจนคือกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะถูกไหมฮะอ่ะหลายคนบอกไม่มีบัตรคนจนอ่าหลายคนบอกไม่มีค่ะไม่มีค่ะไปกลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มอะไรนี่ฮะเพิ่งลงทะเบียนไปเองรูปมันจะเป็นเป๋าตังเห็นไหมฮะอ่าเพิ่งลงทะเบียนไปนั่นก็คือกลุ่มอะไรนั่นก็คือกลุ่ม ขอโทษนะสายตายาวนั่นก็คือกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังก็คือ คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนี่ฮะอ่ะหลายคนใครอยู่กลุ่มนี้บ้างใครอยู่กลุ่มนี้บ้างคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน เออ คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน ถูกไหมฮะหลายคนถามว่าอ่ะย้อนกลับไปบัตรคนจนเนี่ย เออ รวมแล้วถึงจะได้ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมใช่ครับ ปกติแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้บัตรคนจนเนาะ เจ็ดร้อยบาทกับแปดร้อยบาท ก็รวมแล้วทั้งเดือนเนี่ย สามพันห้าร้อย นะ เข้าใจใช่ไหมฮะรวมของเก่าด้วย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือคุณจะได้ไม่เต็ม แต่ถ้าเอาไปรวมกับของเก่าแล้วคุณถึงจะเต็ม อธิบายแบบนี้เข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจนะ อ่าโอเคบัตรคนจนผ่านไปแล้วนะครับอ่าหลายคนอยู่นี่ฮะคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันทีนี้พอเป็นคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันดูฮะอ่าหลายคนนี่ฮะเห็นบางคนบอกมีค่ะมีค่ะมีค่ะเห็นไหมฮะมีแอปเป๋าตังเป็นคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันถูกไหมฮะ อ้าวใครยังไม่สแกนเป๋าตังรีบไปสแกนนะฮะรีบไปสแกนนะครับถ้าใครยังไม่ผ่านรีบไปธนาคารนะครับไปสแกนใบหน้าไปที่แบงก์กรุงไทยนะครับอ่ะ